สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำเมืองหรือภาษาเหนือกันต่อนะคะ ภาษาเหนือเป็นภาษาที่คนภาคเหนือใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันกันค่ะ ซึ่งแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดจะแตกต่างกันไปนะคะ สำหรับภาษาเหนือที่หญิงมอนำมาเสนอนี้ เป็นเพียงภาษาเหนือของอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งของจังหวัดลำปางค่ะ
Ep25 คำง่ายๆทั่วไปที่มักใช้ประจำ โชคดีเรียกว่าโจกดี โชคดีนะคะ เรียกว่าโจกดีเน้อเจ้า ขี้เกียจจังเรียกว่าขี้คร้านเหียหมอก ขยันจังเรียกว่ามันลู่ อย่าส่งเสียงดังเรียกว่าจะไปเสียงดังเน้อ ไปเที่ยวที่ไหนเรียกว่าไปแอ่วตังใด ทานข้าวเยอะๆเรียกว่ากิ๋นข้าวนักๆ ไม้ผุเรียกว่าไม้พั่ว ใครเรียกว่าไผ มาหาใครคะเรียกว่ามาหาไผเจ้า ทานข้าวกับอะไรเรียกว่ากิ๋นข้าวกับหยัง ไม่เด็ดขาดเรียกว่าบ่ใจ้เด็ดขาด พูดซ้ำอีกทีเรียกว่าอู้แหมกำลอ เกือบตายเรียกว่าหิมต๋าย ไปแบบรวดเร็วเรียกว่าไปปุ้นลุบลุบ ทำไปเรื่อยเรียกว่าเยียะไปเรื่อย
หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับการเรียนรู้คำเมืองกับหญิงมอนะคะ ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ